รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
จริงๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับผม
ดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ
อาจารย์ธีรเมธกิติเสนีคุณครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการเกษตรสนามเป้านะคะก็ขอบคุณคุณเข้มมากๆนะคะที่ให้เรามาแบบการท่องเที่ยวในเชิงเกษตรในวันนี้
ใช่ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับดรครับ
อยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับอำเภอดอนตูม เดี๋ยวผมจะพาดร
ใช่
มาเยี่ยมชม ใครๆเห็นก็
น่ารักใช่ไหมมันน่ารักเนาะ
ชอบ ใช่ไหมน่าเลี้ยงนะครับผมนะครับ
ค่ะ ก็คือกบนั่นเองอย่างนี้
เราอยู่ที่ฟาร์มกบครับผม
ใช่แต่ว่าเราไม่รู้นะว่า เจ้าของเขาเป็นใครกำลังจะมาตามหาเขาอยู่เพราะว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ใช่เดี๋ยวไปตามหาเขากัน PNK ของเราที่มาเลี้ยงกับกบได้ด้วยนะ
PNK นะคะ
รู้ไหมท่านดร
ใช้กันเพียบเลย
ใช่ครับผม
ทีเดียวนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูฟาร์มกบเขาเลี้ยงกันยังไงเนาะแต่
เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของเขาดีกว่า
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ โอ้โห นี่ไงเจอผอ.
<laughs> อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับผม
ของเราแล้ว ค่ะ ผอ.
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย เอาเดี๋ยวก่อนจะไปอะไรเกี่ยวกับอาหารกบอะแนะนำชื่อหน่อยสิมาที่ไหนเนี่ยอ้าวสวัสดีครับครับผม
ทองสุกเอ็มอไอทองสุกเอ็มออน
อยู่ที่ไหนครับ
หมู่4ตำบลห้วยด้วน อำเภอดอนตูม
ดอนตูมจังหวัด
จ้ะนครโท
นครปฐมของเรา
นครปฐมเขาต้องเหน่อๆหน่อยอ่ะคุณ
ใช่ไหม แล้วท่านนี้ล่ะ
ค่ะผอ.กรชนก PNK ค่ะ
ครับ พี่ทองสุขเลี้ยงอะไรที่นี่
เลี้ยงกบค่ะ
เหรอกบดำหรือกบแดง
กบเหลือง
<laughs> เพราะตอนเด็กๆเล่นบ่อยนะกบดำกบแดงที่นี่เขาเรียกว่ากบเหลืองนะกบเหลืองใช่ไหมฮะ
อ๋อ กบเหลือง
จ้ะเหลือง
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ท้องตลาดนิยม
จ้ะ
ตอนนี้เนี่ยกบเนี่ยเขาขายกันยังไงตันละเท่าไหร่
ก็ยังไม่ตอนที่ข้างบ้านเขาจับนั้นมันเป็นซ่องราคา
ค่ะ
80กับ85
โลละนะ
8 โลละ80กับ85นึกว่าตันละ80กับ85
แย่เลยเลิกปลูกเลิกทำเลยเลิกทำเลยกบนะฮะไปเล่นกบดำกบแดงคุ้มกว่านะครับผมคุณพี่80กับ85นี่เขาวัดกันยังไงครับ
ก็เผา ไอ้นั่นน่ะไอ้เป็น
เขาดูที่อะไรมันผิวเหรอ
ใช้ดูผิวดูที่ความใหญ่ความเล็กความอะไร
อ๋อไซส์ใหญ่ก็ 85เล็กหน่อยก็
ไซส์ใหญ่ 80
80อ๋อเขาเรียกว่าตกไซส์ตกเกรดใช่ไหม กบที่บ่อที่พี่เลี้ยงเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ
มันเป็นเป็นโรคตาทั่วตาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เป็นโรคตา
เออ
กบเป็นตาถั่วด้วยเหรอ
เป็น
โอ้นอกจากโรคตาถั่วแล้วเป็นอะไรอีกฮะที่นี่
มันก็เป็นกระแตเวียน
กระแตเวียนคือ
แบบโรคแบบมันเป็นมุ่นๆน่ะ
อ๋อ
อาจารย์
เคยเห็นไหมล่ะเคยเห็นไหมกบมันหมุนอย่างเงี้ยอยู่ในน้ำอ่ะ ใช่ไหม
จ้า
โอ้ยเวียนหัว ผมเวียนหัว
แล้วมันก็เสียชีวิต
แล้วมันก็ตายเหรอ
เลยเหรอมันก็ตาย
จ้ามันก็ตาย
นี่คือโรคที่น่ากลัวที่สุดในคนที่เลี้ยงกบ เขาจะรู้กันเอาปกติมันตายวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
กลัว ไปส่งวันหนึ่งก็ส่งกระป๋องอ่ะเช้า
2 กระป๋องเนี่ยโอ้โหเยอะนะเนี่ยหลาย
วันหนึ่ง
เยอะ
ผมว่าไม่มันตายทุกวันนะใช่ไหม
ตายทุกวันใช่ไหมวันละ 2
จ้าตายทุกวัน
โอ้โห
กระป๋อง
วัน
ตายแล้ว
นะฮะแล้ว
จะเหลืออะไร
เห็นบอกว่าณวันนี้มันไม่ตายเลย
มันไม่ค่อยตายเท่าไหร่ตายบ่อละสองตัวตัวหนึ่งสองตัววันหนึ่ง
ฮะ วันหนึ่งตายตัว2ตัวจับเป็น2กระป๋องเหลือตัว2ตัวโอ้โห ลดลงมาเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
พี่นะฮะทำไมมันถึงตายน้อยลงเพราะอะไรฮะมีใครมาแนะนำอะไรดีๆ
ก็พี่เนี่ย
เหรอ
พี่เนี่ย
พี่อะไรฮะ
พี่เอ๊ะพี่อะไรพี่แอลพี่แอล
<laughs> พี่แอ
ค่ะ
ลเป็นคนมาแนะนำเพราะว่าตัวนี้เป็นอินทรีย์สกัดเข้มข้นที่เรามีธาตุอาหารและหัวอาหารนะครับเหมือนที่สัตว์ต้องการกินเป็นวิตามินนั่นแหละนะครับที่บำรุงร่างกายเขาทำให้
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันเขาจะสูงขึ้น
ค่ะ
แล้วเขาก็จะโตไวด้วยนะจากที่เรามีหัวอาหารอยู่ในนี้ด้วย
ตอนนี้ประทับใจมากไหมพี่
คราวนี้
ชอบใจเลี้ยง ดีมากใหญ่มันโตไวเดี๋ยวโหเนี่ย
แข็งแรง
แข็งแรง
เห็นมันกระโดดกันนะ
กระโดดมันจับแล้วมันเฉย
เอ
มันไม่มัน
น้ำ
อ
เด็ก
หนักดีเห็นบอกว่าผิวนี่เป็นไงฮะ
จ้า สวยสวยมากเรื่องมาก
สวยมากเลยนะครับผมยังไม่เห็นภาพพี่ไปผสมอาหารกบผสมอย่างไรโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
มาท่านผู้ชมเรามาดูด้วยกันครับว่าทำยังไงถูกต้องไหมไปยังไงครับปั๊มมาดูตรงนี้เลยครับ
ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดูสิเทคนิคดีๆที่กระผมจะบอกพืชสวนพืชไร่จะอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกมีสูตรที่ดีจะบอกอยากให้คุณลองตาม ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดูสิเทคนิคดีๆที่กระผมจะบอกพืชสวนพืชไร่จะอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกมีสูตรที่
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ดูในนี้ไหมฮะ
ใส่ทั้งกระสอบเลยเหรอ
ลาดลงไป ก็ใส่ไปอย่างนี้ลาดไปให้ทั่วกระสอบเลยนะ
ผูกถุง
ผูกถุงไว้ แล้วเราทำการ
ปั๊มนะปั๊ม
เราผสมน้ำเข้าไปข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อครับ
ก็ต้องเอาทุ่งนี้ อ่ะ
โชว์เลยฮะ
โอ้
โอ้โหแข็งแรงมากโอ้โห
แข็งแรงมากเลย โอ้โห
นะฮะ
เก่งมาก
นอกจากให้กบกินแล้วใส่กินเองด้วยนะแข็งแรงขนาดนี้นะครับผมก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เลย
อ่ะ เนี่ย ทิ้งอันนี้แล้วเราประมาณสักนาทีหนึ่งแล้วก็นอนลงไป
ครับ
อ๋อนอนลงไปให้น้ำมัน
ให้น้ำมัน
อ๋อนี่คือให้มันไปทั่ว
ให้น้ำมา ไม่ทั่ว
ใช่ไหมก็คือการคลุกเคล้าให้มันเข้ากับอาหารนั่นเองนะครับแล้ว
อ่า
ทิ้งไว้นานไหมกว่าจะเอาไปให้
ไม่นานเท่าไหร่แล้ว
ครับแป๊บเดียวคลุกเคล้าให้มันทั่วแล้วเราก็สามารถเอาไปหว่านให้กบได้เลย
เออ อ่า อ่าไปว่านให้กบเลย
โอ้โหนี่คือเคล็ดลับนะฮะ
โอ้สุดยอดเลย ค่ะ
ความรวยของคุณพี่เขาเนาะ
แล้วก็ เราก็เทใส่กระป๋องเนี่ยแล้วก็ไปวาด
อ๋อโอเค
อ๋อเดี๋ยว
อยากทำบุญไหมล่ะ
อยากทำบุญมากเลย
ใช่ไหม
เอาไป10 บาท
ไม่ใช่จะเอาอาหารกบให้ไปหว่านให้กบกิน
อ๋อ ใช่ก็ต้องทำบุญให้พี่เขาไง
อ๋อบุญให้พี่เขา10 บาทพอค่าอาหารที่ไหนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันการให้อาหารกบครับผม
นะ ค่ะ ค่ะ
น้ำ20 ลิตรเอง แต่ถ้าใบใหญ่ๆกว่าฝ่ามือส่วน1ส่วน2ที่ถือก็อย่างละ10 ซีซีผสมลงไปกับน้ำ20 ลิตรพอ แต่ถ้าเป็นโรคเป็นเชื้อราหรือมีปัญหาราผลต้นดอกใบ ไม่ต้องซีเรียสไป
ใช้งานเนี่ยคนหล่อได้ยังไงเนี่ย
โอ้ โห
โอ้ย
แหมอ่ะ
<laughs> มา
อย่างนี้เลย
ผมไม่เคยเห็นน่ะ นะฮะอุ้ยน้องรอกันสลอนเลยเนี่ยไปเลยไกลๆโอ้โหนะฮะ
เนี่ย วานให้ไกลๆที่สุด โอ้โหไกลที่สุด
ไปแล้ว โอ้โหกินกันใหญ่เลย
กินไหมกินไหม
เอาอีกเอาอีก ไม่ขอบด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง
มองอยู่
โอ้เขาลอยคอรอกันเยอะเลยนะเนี่ย
อ่า
โอ้โห
โอ้โห กบตัวเขียวเลย
โอ้โหพี่บ่อนี้ท่านประธานรู้ไหมว่าพี่ทองสุขเขาเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ดีลูกชายอยู่12
ตั้งแต่ลูกชายอายุ12ตอนนี้ลูกชายอายุ13นะครับผมก็บอกเขาเลี้ยงมานานแล้วไม่ใช่
30 30 30
เท่าไหร่นะ 30แล้ว
จ้า
โอ้โหเลี้ยงมาครึ่งชีวิตแล้วครึ่งชีวิตของลูกชายแล้วนะฮะแล้วเป็นยังไงบ้างฮะที่นี่
มันก็ ดีมากแหละ
ก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างเราได้ใช่ไหมฮะ
เออเออ เออ
และคราวนี้อาหารของกบตัวนี้
จ้ะ
เราให้ยังไงครับวันละกี่มื้อครับ
วันละมื้อ
วันละมื้อ
วันละมื้อตอนนี้วันละมื้อ
ทั้งหมดเนี้ย
หมดเนี้ยกินอิ่ม
พี่ทำไมใจดำจังเลยวันละมื้อ
กินอิ่ม อ้าวท่านประธาน
รัดกินวันละต้อง 3 มื้อ
ท่านประธาน วันละมื้อไม่พอนะเอางี้
ไม่ใช่
ค่ะ
บ่อเนี้ยหมดอาหารกบเนี่ยกี่กระสอบ
ค่ะ
บ่อเนี่ยก็ประมาณ เก้ากระสอบอ่ะบ่อละ
บ่อละ9กระสอบตรงนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห
มัน
มันกินน้อยไปยังไงเนี่ยท่านประธานดูกระสอบเบ้อเร่อเลยเนี่ย ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งกินเยอะ
จ้ายิ่งใหญ่ยิ่งกินเยอะ
นะฮะโอ้โหถูกใจไหมแบบนี้
ก็
ถูกใจ
มันกินเยอะไปหน่อยนะผมว่า
ถูกใจ
<laughs> ที่กินน้อยกว่านี้เขาจะถูกใจกว่านี้
นี่แค่ให้กินแค่
มือเดียวอิ่ม
มื้อเดียว
ครับ
อิ่มต้องให้กินอิ่ม
แก ห้ามไปกิน 2-3 มื้อเหมือนฉันนะ
เนี่ยมาแล้วนะ ได้กินอาหารแล้วไม่ขอลองวานได้เลย
มาแล้ว เหรอ
ลองวานได้เลยเนี่ยมารอแล้วเนี่ย
โอ้โหมารอแล้ว
รอแล้ว
รอนอนรอกันลอยคอรอหน้าสลอนเลยนะเนี่ย
มาให้หนูวานให้ดูกันล่ะ
แหม
แล้วทีนี้ เดี๋ยว คือพี่ทองสุขบอกว่าคือประธานอยากรู้ว่าต้นทุนเนี่ยที่ทำมาเนี่ยตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆตัวน้อยๆมาจนถึงตัวโตขนาดเนี้ยเราใช้ต้นทุนประมาณเท่าไหร่ได้จดไว้มั้งไหม
ก็พอจบแล้วอะไรแล้วก็มาเช็คที่ล่างเช็ค
อ่า
ประมาณนี้วันนี้งวดแล้วคงสี่ขึ้นแล้วอ่ะ
ค่ะ สี่ขึ้นนี่ 4,000 40,000หรือ 400,000
สี่ขึ้นนะ 4 ล้าน
4 ล้าน
4 ล้าน
4 ล้าน สองที่ไม่ได้ที่เดียว
ไม่ถึง4 ล้านแล้วพี่
ลงทุน 4ล้านบาทเอางี้ วิทย์บ่อครั้งหนึ่งปีที่แล้วที่เราได้ตังมาเท่าไหร่ฮะ
แต่อีงวดที่แล้วมันได้1.5 ล้าน
ค่ะ
1.5 ล้าน
หักแล้วอะไรแล้วได้1.5 ล้าน
ต้นทุนตรงนี้นะครับท่านประธาน4ล้านบาท
ค่ะ
แต่นับไปอีก6เดือนคุณได้กำไร1.5 ล้าน
ได้กำไรไหม ได้กำไรประมาณ 1.5 ล้าน
กำไร 1.5 ล้าน ต่อการ
หักแล้วอะไรแล้วได้
หักแล
ทำฤดูกาลห้นึ่งโอ้โหต้นทุนไม่ธรรมดานะ
ว
งวดที่แล้วมันได้โลละ100
เนี่ย ครับ
แต่มันก็อยู่ที่ แม่ค้าจะมาตีให้เราด้วยบางเดือนบางปีที่แบบว่ามันราคาไม่ดี
แม่ค้า
ครับอ๋อ
อาจารย์ มันไม่ได้กำไรเยอะนะ
โอ้โหต้นทุนสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยเนาะ
ใช่ต้นทุน
อาหาร
โอเค
สูงคุณต้องมีเงินทุน
มันแพงด้วย
เหมาะแล้วแหละยุคอาหารแพงแบบนี้นะฮะลดให้เขากินไม่ต้องให้เยอะหรอก
อันนี้
มาเรากินมีอาหารเสริมเราช่วยแล้วนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวดูปีนี้ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะเห็นบอกว่าปีนี้อัตราการตายน้อยลงเยอะเลย
น้อยน้อยมาก
ครับ
แล้วกบก็ใหญ่โตเร็วเนี่ยโตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หิว
ผิวมันสวยด้วย
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเห็นน้องลอยคอหน้าสลอนแล้วเนี่ย
ค่ะ โหน่ารักมากเลยอ่ะ
คิดถึงกันใช่ไหมท่านประธาน
นะมา
น่ารัก
เนี่ยมารอแล้วนะลองว่าน
มารอแล้วเหรอ
รออาหารแล้วเนี่ย
ใช่
ไปผมอยากอยู่ใกล้ๆน้องแล้วล่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ดรครับ
ค่ะ
ดรอยากเจอเจ้าชายไหมครับ
อยากเจอเจ้าชายกบมากเลย
<laughs> ดรรู้ไหมจะเจอเจ้าชายกบต้องทำยังไง
<laughs> ต้องทำยังไงเอ่ย
จุมพิษครับ
โอ้
มาหันหน้ามาให้จูบเดี๋ยวนี้เลยดรเร็วเดี๋ยวเจ้าชายอย่าโผล่
เดี๋ยว
เร็วด่วน วิ่งมากลายเป็นผม <laughs> เจ้าชายกบนะครับผม นี่นะฮะ
สูตรหนึ่งสูตรสองปลอดภัยไร้สารเคมีรับรองมาจับมาจอง
เราก็ลงไปได้ดูในบ่อมาแล้วโอ้โหประทับใจมากน่ารักเนาะ
ใช่ ได้ทำบุญกันมาแล้วด้วย
ใช่ครับผม
ก็คือให้อาหารกบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่นะฮะ
จากเนี้ย พี่คะพี่ทองสุข ที่เนี่ยกว่าจะเก็บเนี่ยประมาณได้กี่ตัน
ก็ยังไม่รู้พี่มันยังไม่รู้ว่าแต่มันต้องขึ้นเนี่ยบ่อนึงเนี่ย
ค่ะ
มันไอ้
ประมา
มันเนี่ยกะประมาณ
ณการ
บ่อเนี้ยประมาณ5 ตัน
5 ตันทั้งหมดเนี่ยเห็นเมื่อกี้พูดบอกว่าประมาณ6
9 บ่อ
มี8 บ่อ
8 บ่อ
8 บ่อ
บ่อละ5 ตัน โอ้
เยอะนะ
โห
สุดยอดเลย
ไม่ธรรมดา
เนาะแล้ว
เอางี้
กบหน้าตาน่ารักมากเลยอาจารย์
น่ารักด้วย อยากให้พี่ทองสุขเน้นหน่อยว่าหลังจากได้ใช้เพชรนาคาสูตร1สูตร2ของเราแล้ว
ค่ะ
มั่นใจไหมครับและประทับใจไหมครับ
ก็มั่นใจ
ค่ะ
ดีใจมากเลี้ยงไปมันก็ดีใจมากมันไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันก็เลี้ยงมันก็ดีขึ้นนะใหญ่ขึ้นโตขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็สวย
ค่ะ
จ้า
แล้วพี่ทองสุขเรานี่นะไม่กินกบด้วย
แต่ไม่กินหรอก
ไม่กินเวลา
ไม่กินไม่ทำ
เขาตายก็มาฝังให้เรียบร้อยอย่างนั้นเลย
มีศพหนึ่งตรงนั้นเห็นว่าพระเพิ่งสวดเสร็จไปนะฮะพี่เขาทำให้พร้อมเลยนะครับที่นี่ นะโอ้เป็นคนที่ดูแลด้วยเพราะว่าเลี้ยงเอง
ใช่ค่ะ เลี้ยงเอง
เขาไม่ได้เรียกกบนะเขาเรียกคุณน้องคุณหลาน
อ่า
นี่ใช่ไหมฮะ
โอเคเลยสุด
จ้า
คุณลูกด้วยนะครับผมเรียกกบคุณลูก
ยอด ค่ะ
บางทีถ้าเลี้ยงคนเดียวก็เรียกลูกสาวลูกชาย
คุณหลานนะครับ โอ้โห
โอ้
น่าประทับใจมาก
น่ารักอ่ะ โอ้วันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะแยะแล้วเนาะอาจารย์นะคะวันนี้เวลาหมดจริงๆค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในรายการเกษตรสนามเป้านะคะก็จะเจอ ประธานรัฐและอาจารย์น้ำมนต์นะคะแล้วก็เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องติดตามชมนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ 6:30 นะคะตอนเช้าๆเจอกันทุกๆเช้าเลยค่ะทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะฮะที่พามาเจอน้องๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆเต็มฟาร์มเลยนะครับผมต้องขอบคุณพี่ทองสุขมากครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้แนะนำด้วยนะครับคุณกรชนกด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ลองมาจับมาจอง และจำวิธีใช้ให้ดี ใบเล็กๆหรือใบอ่อนๆใจสูตรหนึ่งสูตรสอง